รรมราช สำเร็จการศึกษาทางโลกนะคะ ปริญญาโท สาขาวิชาไทยคดีศึกษาจากมหาวิทยาลัยทักษิณ ปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาทางธรรมนะคะ เป็นนักศึกษา อริยปัญญาโท หลักสูตรแพทย์วิถีธรรมที่สถาบันวิชารามค่ะ ก็ขอเล่าเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะคะ เมื่อก่อนน่ะนุ้ยก็คิดว่าตัวเองอ่ะการพึ่งตนของตัวเองก็คือว่าเราเนี่ยต้องรับผิดชอบหน้าที่ในการเรียนหนังสือให้ดี เรียนหนังสือให้สูง จะได้มีงานทำที่ดีๆ แล้วก็จะได้หาเงินได้เยอะๆค่ะ เพื่อที่ว่าจะเอาเงินนั้นมาซื้อความสุข อยากได้อะไรก็เอาเงินไปซื้อ เอาใช้เงินเป็นตัวขับเคลื่อนค่ะ พอได้เสพมากๆแล้วก็มันก็ไม่ได้สุขจริงๆค่ะ มันก็จะมีทุกข์กลับมาอีกค่ะ อยากได้อะไรก็อยากได้อะไรไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะ เสพมากๆเข้าก็ป่วย แล้วก็มีเรื่องร้ายต่างๆเข้ามาในชีวิตเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทำให้เราก็มีคำถามกับตัวเองค่ะ ว่าเราเนี่ย ดำเนินชีวิต ถูกทางหรือเปล่าค่ะ จนกระทั่งเรามาพบกับแพทย์วิถีธรรมค่ะ ก็ได้เห็นชัดเลยนะคะที่ว่าเราได้ปฏิบัติตามอาจารย์หมอเขียวนะคะ ได้ลดละเลิกสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยกับชีวิตนะคะ ไม่ต้องหาเงินเยอะนะคะ แต่เรากินน้อยใช้น้อยเท่าที่จำเป็น เรียนรู้ที่จะ ทำสุขภาพพึ่งตนค่ะ แล้วก็ผลิตอาหารนะคะทำกสิกรรมไร้สารพิษไว้กินเองค่ะ แม้ไม่มีเงินมากนะคะ แต่ว่าสุขภาพกายสุขภาพใจก็ดีขึ้นมากค่ะ ชีวิตมีคุณภาพกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลยค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอเชิญผู้ร่วมดำเนินรายการอีกท่านหนึ่งแนะนำตัวเองค่ะ พี่ยักษ์เปิดไมค์ด้วยค่ะ
เจริญธรรมทุกท่านครับ กราบพระว่าอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าชนที่เคารพอย่างสูงครับ ชื่อเล่นชื่อพิยักษ์นะครับ ชื่อจริงชื่อมงคลวัฒน์รัตนชน ปัจจุบันอายุ 58 ปี 4 เดือนนะครับ เป็นจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญ 2 ครับ อดีตเป็นผู้ลงทะเบียนเข้าค่ายในฐานะคนป่วย เนื่องจากความดัน แล้วก็น้ำหนักเกิน แล้วก็นอนกรนนะครับ เมื่อกรกฎาคมปี 52 นะครับ ก็ปัจจุบันก็ เป็นหมอดูแลตัวเองนะครับ ใช้ หลักยา9เม็ดของอาจารย์หมอเนี่ยคลายทุกกายทุกใจ ก็เป็นจิตอาสามาตั้งแต่ปี 53 ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณพี่ยักษ์มากเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่รายการนะคะพี่ยักษ์เรามาทำข้อตกลงกับผู้เข้ารับการอบรมก่อนนะคะว่าในระหว่างที่เราดำเนินรายการอยู่เนี่ยค่ะในระหว่างที่ผู้ร่วมดำเนินรายการกำลังแนะนำวิธีการต่างๆอยู่เนี่ยค่ะหากพี่น้องนะคะผู้รับการอบรมนะคะมีคำถามนะคะก็สามารถถามมาได้จาก3ช่องทางด้วยกันนะคะคือทางห้องแชทซูมแห่งนี้นะคะหรือว่าทาง Facebook หมอเขียวแฟนคลับแล้วก็ ทาง YouTube ค่ะช่องหมอเขียวทีวีค่ะส่งเป็นข้อความมาเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะทยอยตอบคำถามให้ค่ะ ค่ะพี่ยักษ์ สถานการณ์โควิดตอนนี้ค่ะพี่ยักษ์ โดยเฉพาะจังหวัดที่เราอยู่เนี่ยค่ะจังหวัดสงขลาเนี่ยค่ะ ตอนนี้มันพุ่งขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะแล้วก็คิดว่านะคะพี่น้องหลายคนเนี่ยค่ะก็ประสบปัญหากันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแต่ว่าพวกเราเนี่ยค่ะโชคดีนะคะพวธ.เราเนี่ยค่ะก็ เราได้เรียนรู้ศาสตร์แห่งการพึ่งตนนะคะมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะทำให้เราอยู่กับสถานการณ์แบบนี้ค่ะได้อย่างสบายเลยค่ะทีนี้นะคะเพื่อเป็นการที่จะแบ่งปันประสบการณ์ให้กับพี่น้องเนี่ยค่ะเราก็จะพา พี่น้องเนี่ยค่ะไปพบกับพี่น้องจิตอาสาของเรานะคะในภาคใต้นะคะที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์การพึ่งตนของพวกเขาเนี่ยค่ะไปเจอท่านแรกได้เลยนะคะท่านแรกเนี่ยค่ะท่านอยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะขอเชิญพบกับพี่เล็กได้เลยค่ะ
อาจารย์หมอเขียวค่ะ ชื่อ เจริญธรรมพี่น้อง ท่านนะคะ ชื่อพี่เล็กจริยาจันทภักดีค่ะ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมสังกัดสวนป่านาบุญ2ชะอวดค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอริยปัญญาตรี สถาบันวิชาราม สาขาแพทย์วิถีธรรมค่ะ อาชีพนะคะเป็น อาชีพค้าขายค่ะ เป็นคน อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ตัวเองก็ เป็น โรคมีโรคประจำตัวอยู่เหมือนกันนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ เป็นโรค กระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ก่อนได้เจอแพทย์วิถีธรรมมาก็ได้ไป ทำกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์นะคะ แล้วก็ ช่วยด้านพอหายช่วงระยะหนึ่งก็ตัวเองดีขึ้นก็เป็นจิตอาสาช่วย ไปออกหน่วยดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะคะ พร้อมกับขายน้ำ ดื่มสุขภาพน้ำนะคะ หนังสือ ชื่อว่าย่านางนะคะ ก็อ่านไปอ่านมาอาจารย์เป็น หมอ มี เยอะมากและความรู้มากเลยก็ได้ข่าวมาจากค่ายที่วัดสมหวังค่ะ ในปี53ก็ชวนพี่ที่ว่าเป็นหัวหน้ากายภาพบำบัด ไป สมัครเข้าค่ายด้วยค่ะ ไปมาก็ได้เจอพี่น้องที่ย่ากับแม่ ก็และพี่น้องหมูมิตรดี เลยเรียนรู้ยา9เม็ดมาตลอดและก็ติดตามค่ายเล็กค่ายใหญ่มา ก็ได้ อาสา ของอาจารย์นะคะ ได้เรียนรู้เรื่องธรรมะได้ลดละกิเลสอะค่ะแล้วก็ อยู่อย่างง่ายอยู่อย่างพอเพียงอะค่ะ ก็ตอนนี้ก็ จะมาแบ่งปัน ประสบการณ์ที่ว่า ใช้พวกสมุนไพรที่ว่าเราเอามาใช้ที่ว่าเหลือแล้วก็เราจะทำประโยชน์อะไรได้บ้างอะค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโหอะค่ะ ที่จะมาทำวิธีการแปรรูปอะค่ะ
ไม่ได้ฟังแล้วนะ
อันนี้ก็ มะนาวโหที่เรา เก็บไว้อะค่ะ เราเลือกลูกที่ว่าโตๆอะค่ะ ประมาณสัก1 กิโลนะคะ เอามาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ ผ่าซีกนะคะ แล้วก็ล้างเอายางออกค่ะ พอ ออกนะคะ แล้วก็เราก็ใส่เกลือค่ะ เพื่อจะ ให้ใส่เกลือ1 ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อจะให้เม็ดมันหลวม จะแค่เม็ดออกให้นะคะ พอเสร็จแล้วก็ แค่เม็ดออกแล้วก็ทิ้ง สักพักหนึ่งก็ใส่ เกลือไป ครั้งหนึ่ง ล้างน้ำให้สะอาด เอาน้ำเติมไป พอท่วมนะคะ แช่ประมาณ2 คืนค่ะ แล้วก็มี ต้มค่ะ ต้มหญ้าหวานนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ กรองเอา
อันนี้คือพี่เล็กใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลเหรอคะ
หญ้าหวานออก ก็ผสมกันค่ะหญ้าหวานน้ำตาลแดงผสมกันค่ะ
อืมค่ะ
ก็น้ำตาลแดง2 ถ้วยค่ะต้มเป็นน้ำเชื่อมค่ะ วางให้เย็นนะคะ แล้วก็เอามะนาวโหที่เราแค่เม็ดออกอะค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดสะเด็ดน้ำ แล้วเอาน้ำไปแช่ ในน้ำเชื่อมอีกทีนึงค่ะ ทิ้งไว้ประมาณสัก1 คืนนะคะ ก็ได้มะนาวโหแช่อิ่มอะค่ะ
อันนี้คือเราแยกน้ำออกมาเหรอคะพี่เล็ก
ค่ะ
หน้าตาก็จะมีประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วตัวนี้ค่ะเราเอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างคะนอกจากรับประทานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากรับประทานแล้วเหรอคะเอาไปทำ สบู่แล้วทำน้ำยาล้างจานได้ค่ะ
พี่ยักษ์มีคำถามเพิ่มไหมคะ
อยากจะให้ทวนอีกครั้งนะครับรู้สึกว่าขั้นตอนเนี่ยมีหลายขั้นตอนใช้เกลือหลายขั้นตอน
ค่ะ
พอดีเสียงมันขาดขาดหายหาย
ค่ะแล้วก็เมื่อกี้รู้สึกว่าการแชร์ภาพมีปัญหานิดนึงค่ะ
เอาตั้งแต่ขั้นตอ
นี่มันเป็น
นแรกเลยอีกทีนึงครับ ว่าเราแช่เกลือตั้งกี่ครั้งเนี่ยครับ
มัน สอง เพราะว่ามันเป็นน้ำแช่อิ่มกับ เป็นน้ำมะนาวโห
ค่ะเอาแช่อิ่มก่อนก็ได้ค่ะพี่เล็กอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ
แช่อิ่มนะคะผงมะนาวโห1 กิโลกรัมนะคะ
ค่ะ
ใช้น้ำตาลทรายแดง 2-3 ถ้วยนะคะ
ค่ะถ้วยนี้เป็นถ้วยตวงใช่ไหมคะ
ยาหวานที่ต้มไว้1 ถ้วย
ยาหวานนี้ใช้ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณสัก2 หยิบมือค่ะ
อืมค่ะ แล้วก็ไปต้มน้ำให้เดือดแล้วก็พักไว้ให้เย็น
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีหญ้าหวานเนี่ยเราใช้น้ำตาลอย่างเดียวได้ไหมคะ
ตาลทรายแดงอย่างเดียวก็ได้นะคะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้น้ำตาลทรายแดงเลยเราจะใช้หญ้าหวานได้ไหมคะ อย่างเดียวเลยอะค่ะ
ได้แต่ บางคนเขาติดน้ำตาลแล้วค่ะมันจะไม่กลมกล่อมเหมือนกับน้ำตาลนะคะ เราต้องเอาน้ำตาลเพิ่มยาหวาน
ค่ะ ค่ะ
เป็น
นี่พอได้ออกมาแล้วก็ ยังไงต่อคะพี่เล็ก
ไอ้ลูกนี้คือเรายังสดอยู่เราไม่ได้ผ่าทีแต่ถ้าเราผ่าแล้วก็
ค่ะเราก็
เนี่ยแค่เกลือ ให้แบบว่าให้
ค่ะแล้วเราต้องเอาเม็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโอกาสครับแช่เกลือหรือว่าคลุกเกลือถ้าแช่เกลือเราต้องเติมน้ำใช่ไหมครับ
ค่ะมีน้ำอยู่แล้ว
อ๋อครับ
ค่ะ
เราต้องเอาเม็ดออกด้วยไหมคะพี่เล็ก
เอาเม็ดออกค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ แล้วเราแช่เกลือไว้หนึ่งคืนนะคะ
2 คืนค่ะ
สองคืนค่ะ ทีนี้พอเราแช่เกลือได้แล้วสองคืน
เอามาล้างน้ำ
เอามาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ
แล้วก็ทำ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใช้เกลือสักกี่ช้อนครับ
น้ำ
กับ1 กิโลเนี่ยใช้เกลือกี่ช้อนในการแช่
3 ช้อนโต๊ะนะคะ
3 ช้อนโต๊ะอ๋อครับ
ค่ะ มะม่วงหาว1กิโลนะคะเกลือ3ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะทีนี้ต่อค่ะพี่เล็ก
ก็น้ำตาลทรายแดงอะค่ะสองถ้วยตวงนะคะ
ค่ะ
นั่นนะคะ
อันนี้คือจะเป็นขั้นตอนการแช่อิ่มแล้วใช่ไหมคะคือตอนแรกเราแช่เอาความเปรี้ยวของมะม่วงหาวออกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เชิญพี่เล็กต่อเลยค่ะ
ก็จบการแช่อิ่มเลยค่ะเพราะว่าเราเก็บไว้ได้นานแล้วก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นอะไร ไว้ทานได้หลายวัน
ค่ะ ทีนี้พี่เล็กจะมานำเสนออะไรต่อคะ
เอาเป็นว่าเป็นน้ำมะนาว ค่ะเป็นพร้อมดื่มนะคะ
ค่ะ
ก็ นำมะนาว
ค่ะ
เราเก็บมาแล้วก็ประมาณ1 กิโลอะค่ะ นำมาทำใกล้เคียงกับวิธีแช่อิ่มนะคะผ่า แล้วก็ล้างน้ำเอายางออกแล้วก็เกลือใส่แช่ประมาณสัก5-10 นาทีให้มันหลวมแล้วก็เราแค่เม็ดออกนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด
ค่ะ
ให้ เม็ดมันออกแล้วก็นำมาต้มน้ำให้เดือดให้ เนื้อมันมะนาวโหมันเปื่อยแล้วกรองเอาแต่น้ำนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายอะค่ะ
ค่ะ
ที่เราทำน้ำเชื่อมไว้นะคะ2 ถ้วยตวง
ค่ะ
ก็ตามด้วยน้ำยาหวานที่เราต้มน้ำเป็นน้ำเชื่อมแล้วนะคะผสมด้วย เอามาตั้งไฟอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เติมด้วยดอกเกลือหน่อยนึงชิม
ค่ะ
แล้วก็
น้ำตาลเท่าไหร่นะคะขอโทษทีค่ะ น้ำตาลค่ะเท่าไหร่นะคะ
น้ำตาลเหรอคะ
ค่ะ
2 ถ้วย
2ถ้วยค่ะ
แล้วก็น้ำยาหวาน1 ถ้วย ค่ะ
ค่ะ
พอเดือดแล้วก็ ยกลงมาแช่น้ำอะค่ะ กรองแล้วก็เอามาผสมแล้วก็แช่น้ำ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือร้านของพี่เล็กใช่ไหมคะที่พี่เล็กทำอาชีพอยู่ที่ไหนคะ
กาญจนดิษฐ์ค่ะ
อยู่ที่โรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์นะคะเปิดร้านขายน้ำอันนี้เป็นน้ำอะไรเอ่ย
น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ
อ๋อค่ะที่ทำเสร็จแล้วใส่ขวดบรรจุพร้อมดื่มนะคะ พี่เล็กคะจะถามพี่เล็กเพิ่มเติมอะค่ะว่า
ใช่ค่ะ
น้ำมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยค่ะเขามีประโยชน์อะไรยังไงบ้างคะ
น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่มันมีวิตามินซีสูงค่ะ มันช่วยขับเสมหะค่ะ ช่วยให้ปอดโล่งนะคะ
ค่ะ แล้ววิธีที่เราจะนำมาดื่มเนี่ยค่ะสูตรของพี่เล็กเนี่ยค่ะก็คือเราต้องมาเติมน้ำแข็งหรือว่าจะต้องเอามาดื่มได้เลยแช่เย็นแล้วเอามาดื่มได้เลยคะ
แช่เย็นดื่มได้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะทำรสแบบว่าพร้อมดื่มนะคะ
หวานน้อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ค่ะพี่ยักษ์มีคำถามเพิ่มไหมคะ
นิดเดียวครับ ไอ้ขั้นตอนที่เอาไปต้มต้มเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมาปั่นมากรองอะไรไหมครับพอต้มแล้วยกลงมาเนี่ยหรือว่าเรากรองเอาน้ำเลย
ค่ะ
ต้ม เราเอามากรองค่ะ เอาเนื้อมันออกอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ให้เหลือแต่น้ำ
มีคำถามค่ะว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยค่ะมีฤทธิ์ร้อนหรือฤทธิ์เย็นคะ
ลูกแก่จะมีฤทธิ์เย็นนะคะ ถ้าลูกดำๆมันจะมีฤทธิ์ร้อนค่ะ
หมายถึงว่าลูกที่ยังไม่สุกจัดจะเป็นฤทธิ์เย็นใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดลูกที่สุกจัดแล้วสีดำเขาจะเป็นฤทธิ์ร้อนใช่ไหมคะ ค่ะแล้วก็
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาถามว่านะคะถ้าแบบแช่อิ่มเนี่ยค่ะสรรพคุณทางยายังคงเดิมอีกไหมค่ะอาหารหมักดองมีโปรไบโอติกจริงไหมคะ
ก็ได้บางส่วน แต่ถ้ากินลูกสดเรากินได้น้อยอะค่ะ
ค่ะ
สามารถ
ค่ะ
เป็นน้ำพริกอะไรก็ได้นะคะ
ค่ะก็คือจะตอบคุณสนุปปี้น้ำว่าก็คือว่าด้วยตัวของน้ำมะม่วงหาวด้วยตัวของลูกมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยเขาจะเปรี้ยวมากค่ะเหมือนที่พี่เล็กบอกค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราทานสดเนี่ยมันจะทานได้ในปริมาณที่น้อยค่ะแล้วบางทีแต่ละครั้งแต่ละรุ่นมันออกมาเยอะมากเลยค่ะถ้าเกิดว่า ไปทำอาหารอย่างเดียวเนี่ยมันคงจะกินไม่ได้เยอะอะค่ะก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าไปเป็นแปรรูปเป็นแช่อิ่มเนี่ยค่ะมันน่าจะใช้ประโยชน์ได้เยอะกว่าจริงไหมคะพี่ยักษ์
ได้นาน ได้นานครับหมายถึงว่าเขาออกมาพร้อมๆกันเนี่ยถ้าเรา
ค่ะแล้วโด ยส่วนโดยปกติอะค่ะ คะ อะไรนะคะพี่ยักษ์
นะ คือถ้าเราไม่เอามาแปรรูปเนี่ยมันก็จะเสียครับ
พี่ยักษ์
นึกภาพ พี่ยังนึกภาพว่า
ค่ะ มันมาทีเดียวเยอะ
เวลาเขาออก ก็ออกมาทีละเยอะๆพร้อมๆกันนะครับ เราก็กินไม่ทันเพราะว่าอย่างที่บอกว่ารสเขาค่อนข้างจะ ถ้าไม่แปรรูปกินยากนิดนึงเขามี วิตามินซีหรืออะไรเนี่ยคือมีสารอาหารเยอะก็จริงแต่ว่าถ้าไม่แปรรูปเรากินได้น้อยเพราะว่าการที่เรามาแปรรูปเนี่ยก็จะเก็บ กินได้นาน นะครับ
ๆค่ะ
ส่วนคุณค่าเนี่ยอาจจะลดไปบ้าง ในกระบวนการแปรรูปแต่ก็ยังมีประโยชน์ อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีคำถามว่าของหมักดองเนี่ยมี โปรไบโอติกจริงไหมคะ มีผู้รู้ท่านใดพอจะให้คำตอบนี้ได้บ้างคะ มัน ก็มีนะคะของหมักดองนี่มีโปรไบของ สมดุลร้อนเย็นเนี่ยค่ะก็คือของหมักดองเนี่ยส่วนใหญ่แม้ว่าเราจะทำเป็นของฤทธิ์เย็นนะคะแต่ว่าเราเอาไปหมักดองเนี่ย เขาก็จะมีฤทธิ์ร้อนขึ้นมานะคะทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่องนี้แล้วเราก็ควรจะรับประทานในปริมาณที่พอดีค่ะกินให้ถูกสมดุลร่างกายของเราร่างกายของเราเนี่ยค่ะจะเป็นตัวบอกเองนะคะ ค่ะ พี่ยักษ์มีประเด็นคำถามเพิ่มเติมจะถามพี่เล็กอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ แล้วก็ กลายเป็นเนี่ยตอนนี้ก็กลายเป็นสัมมาชีพของพี่เล็กใช่ไหมครับที่จะ ดูแลครอบครัวอยู่ก็คือทำน้ำสมุนไพรเนี่ยในการ ในการเป็นรายได้ส่วนหนึ่งของครอบครัวใช่ไหมครับ
เลี้ยงตัวเองคนเดียวค่ะ
ทำอาชีพเลี้ยงตนค่ะเพราะว่าทางที่บ้านก็มีความพร้อมอยู่แล้ว
อืมครับ
นุ้ยได้เคยมีโอกาสนะคะพี่เล็กเลยค่ะครั้งหนึ่งค่ะก็ รู้สึกเห็นถึงความเบิกบานในการทำอาชีพของพี่เล็กนะคะแล้วก็ ลูกค้าของพี่เล็กเนี่ยค่ะล้วนแต่เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ส่วนใหญ่อะค่ะก็รู้สึกว่าร้านของพี่เล็กเนี่ยค่ะก็จะ ได้รับความนิยมมากเลยเพราะว่าท่านก็จะรู้เรื่องของสรรพคุณทางยาของสมุนไพรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีวิธีการแนะนำนะคะ ให้กับคนไข้บางครั้งนะคะที่มาอุดหนุนที่ร้านอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะไม่มีประเด็นคำถามเพิ่มเติมแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นก็นะคะเราก็จะไป กับผู้ที่จะมาแบ่งปันอีกท่านหนึ่งนะคะพี่ยักษ์คะท่านนี้